สวัสดีครับผมยมปากน้ำวันนี้เราอยู่กันที่ YPN factory เจอผมเวลาเช้ามืดเช้ามืดแบบนี้แน่นอนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันครับโดยที่วันนี้มันจะเป็นทริปพิเศษครับเรียกว่า ฮาเล่แคมปิ้งครับเรายังกลับไปที่จังหวัดเดิมกันก็คือจันทบุรีนะครับรอบที่แล้วเราได้พากลุ่ม BADASS_MC ไปเที่ยวกินปูดูเหยี่ยวมาแล้วที่จันทบุรีแต่วันนี้ครับเราจะพาไปกางเต็นท์ครับริมลำธารที่เขาบรรจบครับจันทบุรีไปดูครับว่ามีใครมาบ้างตัวสายขี่
ปีนี้ขี่หนสี่แล้ว
ตี ปกติ <laughs> ปีคนเดียว
ถึงปีขี่สองหนปีนี้สี่แล้วอารมณ์จอ
อ่ะ อันนี้เราตะกร้อครับ เหมือนเดิมโรลเลเดอร์เอสทีคู่
ที่ดี
แม่งเอ้ยเอากูแต่เช้า
manual manual รุ่นนี้ไม่มี auto อยู่แล้ว
มันต้องให้ใกล้ๆสี่สิบหรือไม่มั้ง
อย่าโฟกัสที่หน้าค่ะ
ว่าเครื่องไม่ตั้งมาแค่นี้หรอ
พอแล้ว
ไม่ใช่หมายถึง
โอ้ไม้เถื่อน
ไม่ได้กินโหรอกไม่ได้กินโหรอก
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะก็
เจ็ดโมง อ่า ห้าสิบห้าสิบเก้าแล้วกัน
ใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวดู ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงห้าสิบแปด
อ่าห้าสิบแปด
เรามีกฎหมายว่าไง
มาช้าเลี้ยงข้าว
เลี้ยงข้าวทั้งกลุ่มนะไหม
ใช่
อ้าวแล้วตอนนี้ขาดใครอ่ะ
ขาดจาเด้
จาไอ้จามอสเหรอโอ
เออ เออ เนี่ยมั้นเต้นอยู่เนี่ยมันเต้นอยู่เนี่ย
ย เฮ้ย
มันเต้นอยู่ยังไม่มา
ไปลงนรกซะเถอะที่รัก
ไปไป
อันนี้เมื่อคืนเหรอ
คือเต็ม
เรียบร้อยนะ
เต็มถัง
เต็มถัง เช้านี้ยับเยิน ข้างบนข้างบนมอสขึ้นข้างบน
กองไว้ตรงนั้นแหละไอ้เหี้ย
เขานัดมึงกี่โมง
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์นี่
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ออก
ตอนนี้กี่โมง
สิบศูนย์เก้า
ไอ้เย็ดโคกเอ้ยมึงนี่มัน
ยอม ยอมรับสารภาพโดยดีครับ
นี่มึงแน่นอนจริงๆเลย
ไปไหนเนี่ย
ไอ้ของด่านก่อนไอ้ของด่านก่อน
เออ ระวังนะ สายคลัตช์มันตึงเนี่ยมันไม่มีฟรีเพลย์เลย เนี่ย คลัตช์มันก็ลื่นเด ออกไหม เออ
แต่งรถกันก่อน
เอออีกอีกขึ้นมาอีก อีก โอเค
แล้วนินเผลอเลย
โอ้ยเฮียนี่นี่อะไรเนี่ย โอเค
สภาพ
ใช่เนี่ย
มาด้วยกันห้า ตอนนี้เหลือสี่
ครับพี่
หายไปไหนคันหนึ่ง
แวะแวะ
กินก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไอโอมันไปไหนวะ เออ ทุกทีนะเราเนี่ย เราก็จะแวะกินข้าวกันแบบก๋วยเตี๋ยวเรือซอยสิบสองใช่ป่ะใช่ไอ้ก๋วยเตี๋ยวซอยสิบสอง
ใช่บ้านบึง
บ้านบึงซอยสิบสองชามหนึ่งก็ประมาณไม่เกินห้าสิบบาทแต่เผอิญวันนี้มันมีคนเลี้ยงไง เราก็ต้องมาร้านป่ายางที่แบบให้มันจัดเต็มหน่อย
ก็อยากกินอะไรนะเมื่อกี้บอก
ใครนะ
ปกติกินห้าสิบบาทเดี๋ยวมื้อนี้กูว่ามีห้าพัน <laughs> นี่ เดี๋ยวกูจะเปิดคลิป โอ้
เนี่ยมันเต้นอยู่เนี่ยมันเต้นอยู่เนี่ย
ย เฮ้ย
มันเต้นอยู่ยังไม่มา
ไปไป ไปลงนะแล้ว
จำเพลงนี้ได้ป่ะมอส ไปไป
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
สภาพยับ
มาแล้วเว้ย ขี่แบบประเภทกลัวรถเลอะฝนตกหน่อยขี่กลัวรถเลอะ โอ้โห เขียวเหนียวซับไปกินข้าว นุ้ยอยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินส้มตำทอดอยากกินเสือร้องไห้
ผมอยากกินเสือร้องไห้ด้วย มันมีอะไรที่แพงที่สุดมีเดี๋ยวดูราคาดิ
เออแพงที่สุดที่สุด
เออเอาที่แพงๆหน่อยดิ
นี่ไงเมนูแนะนำเนี่ย
มีสามร้อยด้วย
ร้อยห้าสิบถูกไป
โอ้ร้อยห้าสิบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดน่าเกลียด
ไม่สมฐานะมีมีพวกปลา
อะไรทอดกระเทียมนะ
แล้วแต่ปลากระพงทอดกระเทียม
โอ้ยเอามาดึงตัว
แล้วเอาราดน้ำปลาหรือเอามาทอดกระเทียม
หวานเจี๊ยบ
ปลาน้ำปลา
เฮ้ยมึงมึงเฮ้ยมึงเขียนไม่เกลียนแล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้ใบที่หกใบที่หก
โอ้โห เอาอะไรนะโอ
ต้มแซ่บกระดูกหมู
ต้มแซ่บกระดูกหมู
วันนี้มีเจ้าภาพใหญ่
งานใหญ่กระถิ่นใหญ่
เจ้าภาพใหญ่
ปกติกินกระดูกหมา
เมื่อวานเมื่อวานเขาว่าไงไม่ได้กินผมหรอก เรียบร้อยสัตว์โตใหญ่เลยทีนี้ดูดิโอ้โหบานเลยสัตว์เนี่ยรอกันหน้าสลอนเลย
ไม่มีไม่มี
เริ่มมาแล้วครับ ผัดเผ็ดหมูป่า ยำปลาดุกฟู
ข้าวกับข้าวเนี่ย
ตำข้าวโพดตำไทย เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอีกบาร์เลยนี่
ตอนนี้ขาดอย่างเดียว
อะไร
เจ้าภาพมันยังไม่ลงโต๊ะนะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันไปไหนอะ
แม่งแม่งทำใจอยู่แม่งทำใจอยู่
โอ้ยมีคนจ่ายตังค์อยู่นี่เว้ยเหี้ยล็อกไว้ล็อกไว้เหี้ยล็อกไว้
เฮ้ยนี่หมู
อะไรวะ
หมูไหมเชือดคืนนี้เล่นไพ่
เอาอีกแล้วนี่ นี่กินข้าวฟรีจะไปเล่นตังค์เขาอีกเหรอ
เอาค่าน้ำมันเนี่ยพี่เออ
อีแน่นอนจริงมาแล้ว signature กูปะเนี่ย
ใช่
ปลากระพงทอดกระเทียม นี่ปกติกินอะไร เส้นเล็กถ้วยหนึ่งพี่ อีมีคนเลี้ยงมันไงปลากระพงทอดเทียม
ขอบคุณน้องมอส
โอ้
ต้องยกมือไหว้เพื่อนด้วยนะ
ไม่
ไม่
ไม่ต้องดึงเมียมันเข้ากลุ่มไลน์นะ มันจะได้เลี้ยงข้าวบ่อยๆ
เราจะกินธรรมดา ไอ้บางบอกไม่ได้ เดี๋ยวหาว่าสองมาตรฐาน
อื
พี่ชีเขาสั่งไว้ว่ากูก็ขอโทษมึงด้วยนะ
ม ดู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 
พี่ชีก็สั่งมา
โอ้โห
เขาบอกห้ามสองมาตรฐาน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ซุปหน่อไม้คั่วนี่ ตายแล้วจากก๋วยเตี๋ยวบ้านบึง
แต่เรื่องจริงนะมอส
โอ้โหมามามาอีกแล้วเว้ยมาอีกแล้วเว้ย
อันนี้คืออะไร
นี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ คอหมูย่างของแบบ
คอหมูย่างพี่ตัว
โอ้คอหมูย่าง
อืมอันนั้นอะไร
เนื้อ
เสือร้องไห้
มาม่าสั่งไป สั่งไปนู้นก่อนเดี๋ยวสั่งไป
ใครกิน
เอาตายแล้วมาอีกแล้วเสือร้องไห้
เอาหมูเอาหมูขยับ
อันนี้เจ้าภาพจะร้องไห้ปะเนี่ย เฮ้ยยังไม่หมดเหลือข้าวอ่ะ หมูหน้าอะไรน่ะ ต้มแซ่บ
แซ่บ
โอ้โหไอโอปกติกินอะไร
ฮะเกาเหลาเว้ย
ถ้วยเท่าไหร่ ปกติเกาเหลาถ้วยเท่าไหร่
ห้าหกสิบอะ
ฮะ ห้าสิบหกสิบ
ให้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 ร้อยหนึ่งเลย แล้ววันนี้กินอะไร
ต้มแซ่บกระดูกหมูเลยครับ พรีเมียมจ้ะ
ขอบใจเพื่อนยังขอบใจเพื่อนยัง
ขอบคุณครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้ามอมแม่งอีก
เราเริ่มเดินทางออกจากสมุทรปราการนะครับ สิบโมงเช้าหลังจากที่เจ้ามอสมาสาย แคมปิ้งที่ว่านี้สถานที่ของเขาชื่อลงหลักปักเต็นท์นะครับ จากสมุทรปราการไปเป็นระยะทาง สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร จริงๆลานกางเต็นท์แถวแถวเขาบรรจบนี่มีหลายที่ที่ติดติดกันเลยนะครับ สถานที่อื่นๆนี่ก็มีคนเยอะมากมาย แต่เราเลือกมาสถานที่แห่งนี้เพราะว่าเราเหมาเขาทั้งลานเลยนะครับ เพื่อเวลากินดื่มเราจะไม่ต้องเกรงใจใครนะครับ แต่มันก็เป็นกฎของลานกางเต็นท์ทั่วไปที่ว่าสี่ทุ่มต้องปิดเพลงแล้วก็เบาเสียงนะครับ ให้คนอื่นเขาได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราเลือกสถานที่แห่งนี้เพราะว่าถนน มันสุดยอดมากครับ เราก็จะพาสมาชิกเรา ไปเชือดอีกแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราพาทุกๆคนนะครับ ไปลุยเอนดูโรกันและก็ไปกางเต็นท์แคมปิ้งกันครับ ถึงแล้วครับลงหลักปักเต็นท์เฮ้ยมีใครล้มเปล่าวะ เฮ้ย
ไม่ล้ม ไม่เปิดไม่เปิด
เฮ้ยมากันครบเลยเว้ยไม่ล้มว่ะ
ไม่เปิดไม่เปิด
ตายแล้วดูได้อยู่กันครบไหม
โอ้ยจบวังเวียงมาแล้วอะไรก็หมู
ไอ้ตัวบอกว่าอย่าบอกนะว่าหลง ไม่หลงไม่หลง <laughs> เด็กๆก็เลย
ไปดูเด้ดูข้างรถเด้
เฮ้ยไม่ล้มนี่หว่า
เออไม่ล้ม ไม่ล้ม
ก็แม่งรอดไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ล้มเหรอ
ประสบการณ์กว่าหมื่นพันกิโล
ที่
นี่
เจ็ดแค่ ไม่ล้ม ไม่ธรรมดาเว้ยเฮียนี่มันใช้ได้เว้ยตั้งเดี๋ยวต้องสักวันหนึ่งอะตั้งสักวัน
พี่บอกเจ้าของ
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับว่าเราจะกางเต็นท์กันแบบไหนแต่ที่แน่ๆเมื่อกี้เห็นละเห็นลำธาร
บอกเจ้าของสวนดิให้มันเอาลานกลางเต็นท์ไปไว้ข้างนอกเลยนะ
สวยงามไป
เดี๋ยวไม่รู้ว่าขี่ฮาร์เลย์มาแคมปิ้งก็ใส่หมวกไปดิวะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเราไปขี่ฮาร์เลย์กางเต็นท์เฟี้ยวๆกันพี่
เออ
ไปดูทางเข้าเฟี้ยวปะล่ะ
ไอ้ไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยคนชวนพี่
ไอ้คนชวนมารถยนต์
เอาโยนแล้วเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยไกด์โคตรแสบเลยสัตว์คนเปิดทริป พี่เอาเฟี้ยวๆนะฮาร์เลย์แคมปิ้ง ไอ้เหี้ยแม่งวันสุดท้ายเปลี่ยนชื่อบอกมา เอช ดี เหมือนกัน Honda ซี อาร์ วี วันนี้น้ำไม่เยอะ
เยอะแหละ
อ่ะทางทางข้ามก็จะผ่านน้ำหน่อยวันนี้น้ำไม่แรงเลยว่ะ
เออน้ำไม่แรงเลยว่ะ
เดินข้างบนได้เนี่ยบนขอบอะ
เดินขอบได้
เดินขอบนี่หว่า
เดินขอบแล้วจะก้าวขึ้นยังไงอะ
แบบต้องโปหน่อยอะ
ไอ้ฝนขาสั้นนะเด้
เหมือนหมายังเดินได้เลย
โอ้โห
เอาดี
ลึกไหมพี่ต้อ
ไม่ลึก
ระวังลื่น ระวังลื่นนะเว้ย
เลิก ดูยุ้ยดูยุ้ยดูยุ้ยดูทำแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
วิดาตัวเบา
เจ้าตัวเบาเอาเนี่ยเอาไงเนี่ย
ๆเอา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 
อย่าดูตอนขึ้น
เออ อย่าไปกลัวเด้
เออเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดี๋ยวหยิบให้ เดี๋ยวฝนไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หยิบเองลูกมา
นี่นะกูจบเข้าหูมา
ถึงแล้วครับลงหลักปักเต็นท์นี่ดูลำธารที่เราจะเล่นกัน อันนี้คือห้องพัก แต่เดี๋ยวเต็นท์กระโจมเขาไม่ค่อยสวยแล้วเขาบอก
จะพักห้องไหน
ใครอยากใกล้ห้องน้ำอยู่ริมสุดเลย
ผม
ครับ ห้องน้ำห้องน้ำมีเฉพาะพวกเรา
เดี๋ยวเราพาดูห้องพักก่อนนะครับอันนี้สำหรับคนที่เขาไม่กางเต็นท์นะครับ คืนละ หนึ่งพัน บาทนี่ครับมีแอร์ แล้วก็ห้องน้ำแยกตามสไตล์ของแคมปิ้งนะครับ มีแอร์มีเครื่องฟอก เดี๋ยวเราไปดูการกางเต็นท์กันครับ เช่นเคยครับอันนี้ อุปกรณ์กางเต็นท์ของเราเป็นเต็นท์โซโล่ แล้วพี่ตัวครับใช้เต็นท์อะไรครับ
อ๋อผมเป็นเต็นท์โคแมนครับ
ฮะ
เต็นท์โคแมน
ไหนอะ
โคแมน
ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต็นท์โคแมน
ไม่ต้องเป็นขโมย
เต็นท์ขโมย
นี่กลางริมลำธารเลยนะพี่ตัวเนี่ย
เออนี่แหละนี่แหละ
ดูฝั่งนู้นเขาเด็ดนะโห
โอ้ไม่กลางก็บ้าแล้ว
เอ้ย ยังใช่อยู่วะ
ใช่ว่า
นี่นี่เขาปึ๊บเขาโยนฟึบแม่งเป็นหลังเลยหนุ่น
เหรอ
อืม
ใครวะ
โยนแล้วโยนนะผมโยนนี่หลังกลางนี่เลย
เดี๋ยว อ๋อมีมีคนอื่นด้วยเหรอ
เออ
อ๋อแล้วบอกเหมาไอ้เหี้ย
นี่ นี่เขาโยนฟึบนี่เป็นอย่างนี้เลย
ถุยยิบหายเนี่ยมันของที่นี่เขา
ยี่ห้อขโมย
ยูเอ็น กวนสติแม่งบอกว่าโยนปุ๊บกลางมาเป็นแบบนี้เลย
นี่โยนไว้แล้ว
โอ้แม่งไอ้สัตว์
เปิดแอร์เย็นฉ่ำดู
เนี่ยเสียเวลาเดินมายี่เป๋งเลยเนี่ย
เขาเปิดแอร์ไว้ให้ยังวะ
นะ
ตอนนี้เรากางเต็นท์เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ใช้เวลาห้านาทีเองนะเนี่ย เต็นท์เตียงเต็นท์เตียง ข้างในก็เป็น ที่นอนหมอนมุ้ง นี่ แล้วก็มีหมอน ผ้าห่มแล้วเดี๋ยวข้างบนเราติดไฟติดพัดลมนะ โปร่ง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  จริงๆเนี่ยมันสามารถยกลงไปกลางตรงลำธารนั่นก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าจะเอาคอนเทนต์ พี่ตัว ยกไปกลางในน้ำไหม เอาไหม
โอ้
โหนี่อะไร
แล้วมันจะไปทั้งเต็นท์ทั้งคนเลย
โอ้ <laughs> ตัวแล้วพี่ตัวกลางเต็นท์ไหนอะ
ผม ก็อาจจะไม่ได้กางแล้วครับ
ทำไมครับ
เต็นท์ยังมาไม่ถึงเลยแล้วมันจะมืดแล้วด้วยเนี่ยมันก็
ใช่เหรอ
น่าเสียดายเนาะ
เฮ้ยแล้วพี่ตัวกลางกลางเสร็จแล้วน่ะ
นั่นแหละ
ฮะใช่ป่ะ
ใช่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 ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวพาดูบรรยากาศ ริมลำธารนะครับตรงนี้เขาเรียกเขาเขาเรียกว่าอะไรพี่จ้ว
เขาบรรจบนะพี่
เขาบรรจบบรรจบกับอะไรอ่ะ
บรรจบกับเขามาบรรจบกับเมืองเออ
อันนี้ไอ้สองไอ้สองผัวเมียนี่ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะ
เออมาถามข้อมูลอ่ะ
เนี่ยว่าผัว ผัวผัวใส่ชูชีพเมียไม่ใส่ด้วย เฮ้ยโอ้ลึกนะทำเป็นเล่นนะ
เล็กอ่ะ
ลึกนะ มิดหัว มึงก็พูดเล่นไงเนี่ย โดดไป
ลงเท้าลง
โดดไป
ไม่เอาใจไม่ถึง
โดดโดดไปดิ
เฮ้ย
โดดไป
ไปด้วย
ไอ้นี่คนว่ายน้ำไม่เป็น ไอ้ก้อนนะเผลอแล้วลงไปนู่นเลยนะ ไอ้เหี้ยไปโผล่อีกทีตรงไหนวะเนี่ย ไปโผล่อีกทีจังหวัดอะไรวะเนี่ย
โอ้ยกินนู่นน่ะแม่สาย
โอ้โผล่อีกทีไม่สายไอ้เชี่ยย้อนขึ้นไปข้างบนได้ด้วย ฝนก็ตกพรำๆแต่ตอนขี่มาก็ไม่ตกพรำนะตกโคตรเยอะเลย เปียกเละเทะไปหมดเลยจากรถสวยๆ
ตอนนี้ตกพำพำตอนมาตกพำพำพำโอ้
พำพำพำเล่นน้ำป่ะเล่นน้ำป่ะ
ย
หลังจากที่เรากางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงเล่นน้ำกันแบบชุ่มฉ่ำใจเลยนะครับ หลังจากเล่นน้ำแล้วเนี่ยสาวๆเขาก็จะเตรียมพื้นที่สำหรับปาร์ตี้เล็กๆ คืนนี้นะครับ เราก็จะมีซื้อเนื้อย่าง หมูย่าง ทำสุกี้จิ้มจุ่มและต่างๆ นานานะครับ แล้วก็ไม่พลาดที่จะมีเครื่องดื่มครับ เอาไว้รองรับสำหรับพี่น้องเราชาว BADASS_MC นะครับ และหลังจากนี้ไปคลิปบางคลิปภาพบางภาพเราไม่สามารถที่จะ on air ได้นะครับ เพราะมัน มีเด็กๆเล็กๆดูนะครับ เรามีการดื่มกินกันอะไรกันพูดคำหยาบกัน เราก็จะละไว้ในฐานเข้าใจแค่นี้นะครับ และเดี๋ยวเช้ามาเจอกันครับ
กินผักบุ้งวะ
ไอ้ไก่มึงเอาเหล้าไปทำอะไรเยอะแยะ
นะพี่ฮะ
ใส่เอาเหล้าไปใส่เนื้อเหรอ
เออใส่พ่อครัวครับ
ใส่ตรงไหนวะ
ฮะใส่ปาก <laughs> เดี๋ยวเนื้อไม่อร่อย
เนี่ยเหรอ โอ้ย
เอาเหรอ
หวานเจี๊ยบ
เป็นไกลจ้ะ
มึงก็รอแป๊บนึงเด่นมาหกควันกำลังขึ้น
ใช่มันเอาไปพี่พี่ใจหั่นดีเดี๋ยวหนูฉีกให้
โอเค
ลองหนูลองดูหมูสับ
กินหมูปะ
พี่ จริงๆ จริงๆมันก็มีเดียมแรนะตอนนั้น
ไม่ใช่ไอ้น้องไม่ได้นั่งกันไง หมูสับหมูสับ โอเค น้อยนะแม่งเป็นแบบนี้
ต้องมองทางอ้าวบนถนนรถทางซุปเปอร์ไฮเวย์อยู่มันในตอนกระเป๋าเดินทาง
ได้เกิดขึ้น
เมื่อคืนใช้ชีวิตเป็นไงบ้างครับพี่
อ่ะไม่ได้ใช้ชีวิตยัง
ตอนนี้หัวจะเปิด จะปวดข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อนดี กิน อเมริกาโน่เย็น
<laughs> ใช้ชีวิต ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตสมองเออ
หัวโคตรปวดอ่ะ ผมบอกเลยพี่
เมื่อคืนไม่เมื่อคืนก่อนนอนพี่บอกว่า ไม่ได้ใช้ชีวิตเลยว่ะ
จำได้หรือเปล่า
และผมก็ต้องขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าถ่ายไม่ไหวแล้วครับ มันแห้งซะเหลือเกิน เอาไว้เราไปเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ รอติดตามมาดูนะครับว่าผมจะพาทุกๆคนไปเที่ยวไหน กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วเจอกันครับ
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing.